หลังจากที่รุ่นที่สองนะครับที่ผมได้ทดลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าประมาณ เจ็ดแปด กิโลก็ขายทิ้งเลย พอพัฒนามาในรุ่นที่สามรุ่นนี้ บอกได้เลยว่า นี่มัน best of the year นี่มัน best of the year ของผมอีกแล้วครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ผมว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน่าจะ รอติดตามกันอยู่บ้างมั้งครับสำหรับเจ้าตัว Asics Magic Speed สาม คู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกกันเลยว่าได้มีโอกาสไปทดลองมาโอเคระดับหนึ่งเลยนะ ประมาณสัก สามสิบ กิโลได้แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่จะเอามาเล่าให้ฟัง จริงๆก็ มันมันลองมาได้ตั้งนานแล้วแต่พอดีติดไข้หวัดใหญ่ไปนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาอัดเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็กลับมาละ และเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ว่าความรู้สึกหลังจากใช้ Asics Magic Speed สาม คู่นี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง เอาเป็นว่า บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันครับ ว่ามันเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประหลาดใจแล้วก็อยากจะเชียร์ทุกคนเลยครับว่า must have ต้องมีอ่ะเออ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมรู้สึกอย่างไรกับมันบ้างนะครับ ชอบ Best of the Year <laughs> อีกแล้วเหรอ เริ่มจากการเดินเลยครับ การเดินเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาจาก Magic Speed สอง แบบโอ้โห จำแทบไม่ได้แล้วว่าเออจำ feel คือหมายถึงว่ามันเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ว่าผมยังจำ feel พูดผิดจำ feeling ของ Magic Speed สอง ได้อยู่ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะรองเท้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยังแบบ character ชัดเจน ใส่ไม่ได้วิ่งไม่ได้นะ ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะครับหนึ่งก็คือผมว่ามีความมั่นคงขึ้นนะครับ จากรุ่น Magic Speed สอง แบบพอสมควร เรียกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ ความมั่นคงในการก้าวในการเหยียบย่ำเดินแต่ละก้าวเนี่ยมั่นคงมากขึ้น รวมถึงการ ที่มันมีการปรับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น เอฟ เอฟ Blast Plus เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันนุ่มขึ้นอะเทียบกับ Magic Speed สอง คือชัดเจน ชัดเจนต้องใช้คำนี้เลย ชัดเจนนุ่มขึ้น เดินสบายขึ้นนะครับ รวมไปถึงตัว Upper ด้วยนะครับ ที่พัฒนาใหม่เป็นแบบ Motion Wrap เหมือนในพวก Meta Speed ในรุ่นท็อปๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเดินสบายขึ้นนะครับทำไมต้องเดินทำไมต้องเดินก็คืออย่างผมมาวิ่งไม่เร็วไม่เก่งใช่ไหมเหนื่อยง่าย เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งไปจังหวะที่มันเหนื่อยก็ต้องเดินนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นการเดินแล้วเจอรองเท้าที่มันมีความมั่นคง แล้วก็ความนุ่มที่เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมแล้วกันครับ มันพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นการเดินดีมากๆนะครับสำหรับตัว Magic Speed สาม มาถึงในย่านความเร็วของแบบ Easy Pace หรือว่า Jogging นะครับ ของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ pace แปดนะครับ เจ็ดครึ่งแปดอะไรเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับ เมื่อเทียบกับ Magic Speed สอง ด้วยนะทำไมทำไมถึงต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับตัวรุ่นสอง ก็คือรุ่นสองเนี่ย มันแข็งผมใช้คำนี้เลย แข็งแบบว่าวิ่งทีแบบรู้สึกว่าปวดกรามอะฟันแบบฟันกรามสะเทือนอะฟันแบบฟันกรามสะเทือนอะในรุ่น Magic Speed สองนะเออแต่อันเนี้ยคือวิ่งชิลขึ้นนะครับ การลงเท้าความกลิ้ง ความกลิ้งมันอาจจะไม่เท่า Magic สองนะ อาจจะไม่เท่ารุ่นเดิม แต่ว่ามันได้ความลื่นไหลนะครับ ความ smooth คือลงได้หมดเลยนะ บางทีผมวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่า Easy Pace เนี่ยก็มีการลงส้นหรือว่ากลางเท้ามาก บ้างนะครับ มันก็ลงได้นะครับ วิ่งได้นุ่มนวลยกตวัดเท้าได้ง่าย เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นที่ผมว่าทำได้ดีขึ้นอ่ะเมื่อเทียบกับรุ่น สอง นะ เป็นการวิ่งจ็อกกิ้งวิ่ง Easy Pace วิ่ง Recovery ชิลๆผมว่ายังได้อยู่เลยสำหรับสำหรับรองเท้า Magic Speed สาม นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็ว แต่ผมก็อยากเอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครที่ชอบนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่ามันวิ่งแบบนี้ได้ไหมได้ แล้วก็ดีกว่ารุ่น สอง ขึ้นเยอะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยอืมชอบมาก มาถึงในย่านความเร็วแบบ tempo นะครับ tempo ผมก็วิ่งอยู่สักประมาณหก หกครึ่งอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห ก็ดีอีกอะเออคำว่าดีคือ ถ้าใครย้อนไปดู Magic Speed สอง ที่ผมรีวิวไว้นะแบบโอ้โห คือหาข้อดีน้อยอ่ะเออข้อดีน้อยเลยนะสำหรับส่วนตัวสำหรับผมอ่ะคือมันเป็น character ที่ผมว่า ไม่เหมือนใครชัดเจนมากสำหรับ Magic Speed สอง นะเป็น character รองเท้าที่โคตรชัดเจนเลยคือ แข็งกลิ้ง เด้งไหมโหผมว่าไม่เด้งอะมันดีดอะเออมันดีดแบบพยศเลยอะ Magic Speed สองอะพอปรับปรุงมาในตรงเนี้ยคือบีบเนี่ยผมพูดไปเล่าไปบีบไปเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่า เอฟ เอฟ Blast Plus ใน Magic Speed สาม เนี่ยมันนุ่มขึ้นเยอะเนาะเออคือไม่มีรุ่นสองแล้วไงรุ่นสองคือพูดพูดง่ายๆว่าวิ่งแค่ครั้งเดียว เจ็ดแปด โลขายทิ้งเลย <laughs> เพราะไม่ไหวนะครับพอมาตัวเนี้ยพัฒนาขึ้นนุ่มขึ้นแล้วก็ไหลขึ้นนะสำหรับผมวิ่ง tempo เนี่ยรู้สึกว่ามันยกเท้าง่ายนะแล้วก็ไม่ดุจนเกินไปนะมันนุ่ม นุ่มแต่ว่าเป็นนุ่ม firm อะครับมันไม่ได้นุ่มแบบนุ่มละมุนขนาดนั้นนะแต่ก็ยังนุ่มกว่ารุ่นสองเยอะเพราะฉะนั้นการลงเท้าแล้วก็การวิ่งนะครับมัน smooth แล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นนะครับในรุ่นสองเนี่ยผมว่ามันกลิ้งแบบ แล้วก็โอ้โหสถานอะบอกเลยว่ารุ่น Magic Speed สองนี่วิ่งและสถานแต่เนี่ยไม่รู้สึกเลยเออคือมัน smooth ถามว่ามัน มันนุ่มแบบนุ่มสบายไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าไม่สะเทือนอ่ะมันนุ่ม firm แล้วก็ไม่สะเทือนเนาะการลงเท้าแล้วก็การเพิ่มความเร็วเนี่ยเวลาเราต้องการเร่งความเร็วขึ้นไอ้ตัวนี้ก็มาเออเนื่องจากว่าการออกแบบเนี่ยผมว่ามันทำให้มีการไหลมากขึ้นนะแล้วก็รวมไปถึงตัวแผ่นคาร์บอนที่แทรกอยู่เนี่ยทำให้การวิ่งเนี่ยผมว่ามันดีดด้วย คือไม่ดีดดุเท่าตัว Magic Speed สอง แต่ว่าไหลๆวิ่งเพลินๆวิ่งสนุกเลยรับรอง tempo นี่ เยี่ยมไปเลยนะครับ แล้วก็มาถึงย่านความเร็วแบบ Speed Work นะครับ ซ้อมทำความเร็วผมลองอัดๆดูเนี่ยแบบ pace สี่นะ สี่ต้นๆสี่ครึ่งนะโอ้โหสนุก เออ แล้วก็ไม่สะท้านสะเทือนด้วยเนาะคือมันมันยังเป็น character ที่ firm อยู่ก็จริงนะแต่ผมแต่ผมเนี่ยผมชอบนะ จาก เนี่ยพูดไปบีบไปมันยังนุ่มเลย งงเลย เออ คิดว่าถ้านวดมากกว่านี้ผมว่าน่าจะนุ่มขึ้นด้วย นะ เพราะว่าลองวิ่งดูประมาณ pace สี่อะไรเนี่ยโหมันยกเท้าสนุกเลยด้วยความเบาของเขานะ แล้วก็ด้วยความไหลนะครับ คือเพลินอะวิ่งเพลิน แล้วก็เป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วก็รู้ตัว รู้ตัวว่ามันเร็วนะครับ มันจะมีบางยี่ห้อที่มันเด้งดีดซะจนแบบเฮ้ยฉันไม่รู้เลยว่าฉันวิ่งเร็วแต่เนี่ยรู้ รู้ทุกสัมผัสก้าวเลยนะครับ ว่ามันวิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นการวิ่ง speed work เนี่ยผมว่าโอ้โหตอบโจทย์อืมอย่างที่เคยกล่าวไว้ในโอ้โหกล่าวไว้ อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปแกะกล่องนะครับ ผมมองว่า นี่มันไม่ใช่รองเท้าไม่ใช่อะไร นี่มันไม่ใช่รองเท้าแบบซ้อมทำความเร็วหรือว่ารองท็อปแล้วอันนี้มัน super shoe คู่หนึ่งเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ ตัว upper ก็ใช้แบบรุ่นท็อปเนาะใน Metaspeed เลย โฟมอย่างเดียวเลยเนี่ย จริงๆ โฟม FlyteFoam Blast Plus เนี่ยผมว่ามันก็เป็นโฟมหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันนุ่มกว่า เอฟ เอฟ Turbo ในรุ่นท็อปด้วยซ้ำนะครับ แล้วพอแทรกด้วยแผ่นคาร์บอนเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเนี่ยมัน super shoe ชัดๆนะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้ซ้อมทำความเร็ว หรือว่าเอาไปแบบ race day วันแข่งเนี่ย โอ้โห ตัวนี้สนุก แล้วบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับว่ามันไม่สะเทือนไม่กระด้างเลย เออ ชอบ จริง เก็บดีไหมเนี่ย มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับเจ้าตัว Magic Speed สาม นะครับ โอ้โห อันนี้เซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าเทียบกับ Magic Speed สอง เนี่ย หาข้อดีแทบไม่เจอ สำหรับผม ส่วนตัวสำหรับผมก่อนนะครับ แต่อันนี้ชอบหลายอย่างเลย อันดับแรกที่ชอบนะครับ เริ่มจากตัว Upper เลย Upper ตัวเนี้ยผมว่าเป็น Upper ตัวต้นๆเลยนะ ที่ผมรู้สึกชอบสำหรับรองเท้าวิ่งนะครับ Motion Wrap นะ ก็คือมีโอกาสลอง Metaspeed Edge นะ คือประทับใจ ประทับใจตรงไหนบ้างหนึ่ง มันเข้ารูปเท้านะครับ คือมันก็ไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรได้นะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ากระชับแล้วก็เข้ารูปเท้าได้ดีนะครับ ที่สำคัญคือการระบายอากาศเนี่ยคือผมว่า อันดับต้นๆเลยอะเออ อันดับต้นๆเลย เพราะว่าวิ่งแล้วเย็นนะครับ วิ่งแล้วรู้สึกว่าลมผ่านเท้าเลยขนาด มันเป็นเหมือนตะข่ายอะดูใกล้ๆเนาะ เป็น mesh แบบไม่ใช่ mesh แต่เขาเรียกอะไร motion wrap อะเออมันเป็นเหมือนผ้าใบอะ เหมือนเหมือนเป็นเต็นท์ๆอะแต่ว่าแบบระบายอากาศโคตรดี วิ่งแล้วเย็นเท้าวิ่งแล้วเข้ารูปคือแบบเท้ามันจะแบบไม่ไม่กระดิกโอ้นี่อะไรวะเนี่ยไม่ได้แบบขยับเขยื้อนไปมานะครับ รวมไปถึงการระบายอากาศนี่คือสุดยอดนะครับ เพราะฉะนั้น upper เนี่ยผมชอบมากๆนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความนุ่ม คือ มันเป็นความนุ่มที่กำลังดีกำลังพอเหมาะนะครับ คือยิ่งถ้าเทียบกับ Magic Speed สองเนี่ยย้ำบ่อยๆ ยิ่งถ้าเทียบกับ Magic Speed สองเนี่ยคุณลืมภาพนั้นไปได้เลย ลืมภาพ Magic Speed สอง ใครเคยใช้อยู่นะครับ หรือว่าใครที่เคยดูผมรีวิวแล้วบอกว่ามันคือเขียงหมูอีกตัวหนึ่งอะลืมไปได้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยนุ่ม นุ่มแล้วก็ firm นะครับ นุ่มไม่ยวบ เป็นเป็น เอฟ เอฟ Blast Plus ที่มีความปรับจูนมาได้นุ่มนวลนะครับคำว่านุ่มนวลคือไม่ได้นุ่มแบบขนาดนั้นนะ ไม่ได้ถึงกับสบาย เป็นความนุ่ม firm แล้วก็การลงเท้าสัมผัสเท้าเนี่ย ไม่สะท้าน เออ ผมบอกเลยว่าผมลองวิ่งดูระยะหนึ่งเนี่ย มันไม่สะท้านแบบไม่ได้รู้สึกว่ามีแผ่นคาร์บอนมาดีดมา ให้รู้สึกว่าน่องปวดเจ็บฝ่าเท้าอะไรก็ตามนะ อันนี้ไม่รู้สึกเลย เพราะฉะนั้นความนุ่มเด้งของตัวเนี่ยผมชอบมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Magic Speed สาม นะครับ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือความไหล ความไหลเนี่ยคือผมจะจะแยกประเภทนะครับ ความกลิ้งดีดกับกลิ้งไหล ตัวนี้มันกลิ้งไหล ไหลก็คือเวลาลงกลางเท้าหรือว่าปลายเท้าเป็นต้นไปเนี่ย มัน smooth นะครับ และยกเท้าง่ายมากเนาะวิ่งแล้วยกเท้าสนุกวิ่งสนุกแล้วก็ เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งแล้วกันครับ ที่วิ่งสนุกแล้วก็วิ่งสบายด้วย ไม่รู้สึกว่าสะท้านขาสะท้านเข่าจนเกินไป เพราะนั้นผมจะไม่ค่อยชอบแบบกลิ้งกลิ้งกลิ้งแบบ กลิ้งกลิ้งดีดดีดอะอย่างเช่น Magic Speed สอง นั่นแหละ หรือว่าพวก Boston สิบเอ็ด หรือใน Xtep นะ สามจุดศูนย์ Pro อันนั้นก็กลิ้งดีดๆอะแต่อันนี้คือกลิ้งไหล smooth มากลงเท้าแล้วแบบ ไม่สะท้านอะเออ วิ่งช้าวิ่งเร็วมันได้หมดเลย อันนี้อีกข้อหนึ่งที่ชอบนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องการล็อกกระชับข้อเท้านะครับ คือมันอาจจะไม่ได้บุแบบอะไรมากนะ คือเป็นขึ้นเป็นโครงแข็งแหละ ตัว heel counter ไม่ได้บุโฟมนุ่มมาก แต่ว่ามีการล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีมากๆนะครับสำหรับคู่นี้ รวมไปถึงตัวลิ้นรองเท้าด้วย ลิ้นรองเท้านี่ก็คือนุ่มละมุนเท้าแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆโอ้โหชอบหลายอย่างเลยว่ะ เออ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องพื้นเอาโซนะครับ เอาโซตัวนี้สรุปเป็นอะไรอ่ะ เหมือนผมดูข้อมูลว่ามันเป็น เอ เอช เอ อาร์ plus ใช่ไหมแต่ว่าบางบางสื่อหรือว่า บางสเปคที่เปิดดูก็เป็น ASICS Grip เออไม่แน่ใจนะ แต่เอาเป็นว่า outsole ของ Magic Speed สามเนี่ยเชื่อขนมกินได้เลยครับว่าหนึบ เกาะ แล้วก็ทนไหมทนแน่นอนเออยังไม่ได้ลองใช้เยอะนะ แต่กล้าฟันธงเลยว่าว่าทนแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่ชอบก็คือเรื่องการยึดเกาะถนนการตะกุยการจิกพื้นเนี่ยหนึบมากเข้าโค้งอะไรเนี่ยโอ้โหสบายมาก พื้นเปียกๆลื่นๆนิดนึง ถ้าไม่ได้วิ่งเร็วมากๆใส่สาดโค้งมากๆเนี่ยตัวนี้เอาอยู่สบายๆเลยนะครับ นี่อีกข้อหนึ่งที่ชอบนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบลืมไปได้ยังไงเนี่ย จริงๆมันควรจะมาตั้งแต่ข้อแรกนะ สวย เออ คือผมว่าสวยกว่ารุ่นสองด้วยอ่ะ อาจจะด้วยดีไซน์จริงๆมันก็จะเหมือนคล้ายๆเดิมนะ แต่รุ่นสองมันจะดูแบบ ดูเหมือนหยาบๆ หมายถึงว่าเรามองด้วยตานะ รุ่นสองด้วยตัว upper ด้วยลวดลายในรุ่นสองเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู มันจะดูหยาบๆ ดูแบบ แข็งๆ ทื่อๆ ไงไม่รู้อะแต่เนี่ยมันจะดูแบบโฉบเฉี่ยว แล้วก็เพรียวพริ้วมากยิ่งขึ้นนะครับ การดีไซน์ที่มีความเรียว เออมันอาจจะ คล้ายๆแบบ ทรงแบบ ASICS เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ traditional อ่ะก็คือแบบย้อนยุคนิดหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนในพวกที่แฟลตจ๋าๆ อย่างพวก Sky Sensor หรือว่าพวก Tartar นะ แต่ว่ามันก็จะเป็น feel อย่างนั้นแหละ เพราะนั้นผมมองว่ามันดูเรียบหรู แล้วก็ดูสวยเนาะดูใส่ง่ายดูแบบ สวยอะเออ เออ แล้วก็พูดถึงเรื่องงานประกอบด้วย เชื่อขนมกินได้อีกเช่นเดียวกัน ขนมอะไรวะเนี่ย งานประกอบดีครับ เนี้ยบทุกจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นรอยกาวต่างๆนะครับ หรือว่าตัววัสดุต่างๆเนี่ย ผมว่า ASICS เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ มีข้อไม่ชอบมั้งไหม นึกก่อน โทษโทษทีครับ คิดอยู่ว่าไม่ชอบอะไร หรือว่าต้องต้องข้อสังเกตอะไร โอ้ เอาจริงๆถ้าไม่มีเลย คือที่ไม่มีเนี่ยต้องต้องอย่างนี้ครับ ต้องอธิบายก่อนว่าถ้ามองว่ามันเป็นรองเท้าที่ใช้ซ้อมทำความเร็วเนาะรองเท้าซ้อม speed work นะครับ รองเท้าซ้อมแข่งอย่างเงี้ย ผมว่ารอบนี้ ASICS ทำมาได้แบบ แทบจะ perfect นะ perfect ได้ไหมอ่ะเออ คืออาจจะมีเรื่องราคาแล้วกัน เรื่องราคาราคาป้ายอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาท แต่ทีเนี้ยในร้านค้าต่างๆ shop ต่างๆ ก็มีลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะครับ หรือว่าถ้าซื้อผ่านตัว Shopee อะไรในช่วงที่เป็น เก้าสิบเก้า อะไรมันก็จะเป็นส่วนลดไปอีกนะครับ บางทีอาจจะเหลือสักประมาณ ห้าพัน หรือไม่ถึง ห้าพัน อย่างเงี้ย ผมว่า โอ้โห เรื่องราคาก็คุ้มอะเทียบกับวัสดุคุณภาพต่างๆนะครับ งานประกอบแล้วก็ตัว เทคโนโลยีต่างๆ ผมว่าไม่แพง เออ ก็เลยคิดไม่ออกเลยเนี่ยว่า จะไม่ชอบอะไร ไม่มีเลยมั้ง เออ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมยกให้เป็น <laughs> จะไม่ได้ด้วยเกียยกให้เป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็วหรือว่ารุ่นท็อปรุ่นรองท็อปละกันครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยม แล้วผมก็ประทับใจแบบ เหนือความคาดหมาย เป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งในปีนี้นะ ที่เหนือความคาดหมายสำหรับผมมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Asics Magic Speed สาม นะครับ มาสรุปท้ายคลิปอีกนิดนึงนะครับ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครบ้าง มือใหม่เหมาะไหม มือใหม่ ถ้าต้องการรองเท้าที่ซ้อมทำความเร็วผมว่าได้เลยเนาะมันไม่กระด้างไม่แข็งจนเกินไปเท้าล้ม คนที่มีอาการเท้าล้มในถ้าไม่มากไม่มีปัญหาเลยอย่างผมเนี่ยมีอาการเท้าขวาล้มในนิดหน่อยคู่นี้เอาอยู่สบายๆเลย ไม่ล้มไม่พลิกเหมือนรุ่น Magic Speed สอง นะ Magic Speed สอง ผมยังมีความรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าล้มๆบ้างนะครับแต่คู่นี้ไม่ล้มเลยมั่นคง การวิ่งช้าๆเดินช้าๆหรือว่าจ็อกกิ้งเนี่ยเอาอยู่นะมือใหม่ถามว่าเหมาะไหมได้สบาย คนมีน้ำหนักเยอะผมว่าก็ได้อีกอะเออสบายเพราะว่าโฟม เอฟ เอฟ Blast Plus เนี่ยมัน มันเป็นความนุ่ม firm รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ยวบจมอะผมมองว่าบางทีไปใส่รุ่นพวก Boston สิบสอง หรืออะไรเงี้ยที่มันเป็น รองเท้าซ้อมทำความเร็วเหมือนกันใช่ไหมครับตรงนั้นยังรู้สึกว่ายวบยวบจมๆนะแต่อันเนี้ยมันจะแบบนุ่มๆ firm ๆเพราะนั้นน้ำหนักเยอะผมว่าเอาอยู่นะครับส่วนพี่ๆขาแรงนะครับพี่ๆขาแรงเนี่ยผมว่าสบาย อยากแนะนำเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ควรจะมีเนาะเอาไว้ใส่ซ้อมทำความเร็วได้สบายมากเลยนะครับผมยังอยากจะบอกด้วยซ้ำว่า ถ้าท่านใดหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่มองแล้วเปรียบเทียบกับอย่าง Metaspeed เลยรุ่นท็อปเลย Metaspeed Edge Plus หรือว่า Sky Plus นะครับถ้าอยาก save งบประมาณเนาะผมว่าเอาอยู่นะเออไม่ต้องไปเล่นรุ่นท็อปครับรุ่นนี้เป็น super shoes ได้อีกคู่หนึ่งซ้อมทำความเร็วได้นะครับ tempo ได้แล้วมันทนได้ไงเพราะฉะนั้นจะซ้อมจะแข่ง race day เอาไปแข่งผมว่าก็เอาอยู่ นะเทียบราคาแล้วมันถูกกว่า สองพัน กว่าบาทอะเมื่อเทียบกับราคาป้ายนะอันนี้ หกพันสองร้อย Metaspeed แปดพันห้าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถูกกว่า สองพัน กว่าบาทผมว่า แค่นี้ก็เหลือๆครับบอกเลยเออตัวนู้นอาจจะเด้งกว่าถ้าใครชอบแบบเร็วๆแรงๆเนาะ มันก็อาจจะเด้งกว่าแต่ว่าถ้าใครที่แบบ งบประมาณจำกัดนิดนึงแล้วก็สวยอะ่ะผมว่า เดี๋ยวเชื่อว่า ASICS คงออกสีใหม่ๆมาอีกเพียบเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการ save งบประมาณไม่จำเป็นจะต้องไปรุ่น Metaspeed ก็ได้ครับรอบนี้รุ่นรองท็อปอย่าง Magic Speed สามเนี่ยเอาอยู่ทุกย่านความเร็วนะ ชอบ ชอบจริงๆโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจก็ฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ รองเท้าวิ่งหรือว่าอุปกรณ์ item เกี่ยวกับการวิ่งต่างๆนะครับบางทีอาจจะมี gadget หรืออะไรอื่นมาแทรกบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าส่งท้ายคลิปสั้นๆสามคำสำหรับเจ้าตัว Asics Magic Speed สาม คู่นี้นะครับก็คือ ไปซื้อเถอะ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งละกันเทียบกับอะไรเดียเทียบกับ Mark X Mark X เป็นอีกคู่หนึ่งของปีนี้ที่ Best of the Year สำหรับผมนะเดี๋ยว Mark X มาเทียบกับ Magic Speed สาม ให้ฟังแล้วกันครับว่าผมรู้สึกอย่างไรกับมันบ้างสำหรับคลิปนี้ สามคำสั้นๆอีกครั้งหนึ่งครับ ไปซื้อเถอะ Magic Speed สาม รับรองว่ารอบนี้ไม่ผิดหวัง บาย